เป็นหัดเยอรมัน ตอนที่เป็นหัดแล้วหมอเขาบอกไหม ไม่ได้บอก อายุเท่าไหร่ลูกโยมอายุเท่าไหร่
21ค่ะ
ลูกอายุ21
ค่ะ
โยมอยากมาถามว่ามีกรรมอะไร
ค่ะ
ถามถึงใคร ลูกโยมหรือตัวโยม
ลูกค่ะ
ลูกโยมไม่มีกรรมแต่โยมมีกรรม
ค่ะ
เพราะลูกโยมไม่ทุกข์
ค่ะ แต่ตาเขาก็จะมองไม่เห็นนะคะแม่
ลูกโยมไม่ทุกข์อ่ะเขาไม่เห็นเขาก็ไม่ทุกข์เพราะโยมต้องดูแล
ค่ะ
ถามว่าทำไมกรรมตรงนี้มันเกิดกับโยม ตอนตั้งท้องถามว่ากินยาหรือเปล่า ตอนหมอบอกเป็นหัดเยอรมันตอนนั้นโยมคิดยังไงอ่ะ
ก็คิดว่านึกว่าจะไม่เข้าถึงตัวลูกไงคะ
เขาแนะนำอะไรไหมคะ
ไม่ได้แนะนำไปเจาะเลือดก่อน3 เดือนค่ะ ก็ไม่ได้บอกหมอว่าเป็นหัดเยอรมันค่ะ
แม่ชีพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
เรื่องนี้พิสูจน์ไม่ได้ เรื่องที่จะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องของอดีต
ค่ะ
เป็นเรื่องของภพภูมิที่ผ่านมาในอดีต
ค่ะ
คนเนี้ย เคยเป็นลูกโยมเหมือนกัน เหมือนปัจจุบันเนี้ย แต่ตาดี พ่อตายตั้งแต่อยู่ในท้อง
ค่ะ
พอโยมคลอดเขามาแล้วเลี้ยงเขามาได้ไม่นานโยมก็มีครอบครัวใหม่ มีสามีใหม่ ลูกโยมก็โตขึ้นมาโตขึ้นมา การโตขึ้นมาของเขาเขามารักชอบพอกับพ่อเลี้ยง พอรักชอบพอกับพ่อเลี้ยงก็เลยจับลูกล่าม
อืม
ลูกเอาไว้ นี่เรื่องอดีตนะ
ค่ะ
พอล่ามลูกเอาไว้แล้วเนี่ย ไม่ได้ไปดูไปแลให้คนคอยส่งข้าวส่งน้ำเนี่ย มันเป็นห้องที่มันไม่ได้เป็นห้องแบบนี้ มันเป็นห้องแบบห้องทึบๆ กินนอนถ่ายอยู่ เดี๋ยวส่งผลมาว่า ลูกโยมเป็นต้อหิน
ค่ะเป็นต้อหินค่ะ
ในอดีตชาติเป็นต้อหิน แล้วต้อหินก็ยังไม่หายจากอดีตชาติมาเกิดใหม่ก็ยังเป็น
ค่ะ
ต้อหินใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เชื้อโรคที่เขาถ่าย ที่เขากินที่เขาถ่ายอ่ะ กินแล้วก็ถ่ายอยู่ในนั้น แล้วเขาก็ ใช้อารมณ์เขาอะค่ะ ที่เขา อยากจะออกจากห้องนั้น แต่ว่าใช้คนคุ้มกันอย่างดี แล้วก็ไกลจากผู้คน เลยทำให้เขา กลายเป็นคนตาบอดจากอดีตชาติ พอมาเกิดใหม่ก็ยังบอดเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็กลายมาเป็นกรรมของโยมว่าโยมไปไหน ครอบครัวมีความสุขดีไหมคะ
ไม่ค่อยมีค่ะ พ่อเขากินเหล้าค่ะ
เบื่อไหมคะ
เบื่อเหมือนกันค่ะ
พ่อคนนี้
ค่ะ
ยังอยู่ด้วยกัน
อยู่ค่ะ
โยมนอกใจไหมโยมเคยนอกใจไหม
ไม่เคยค่ะแต่ก็คิดเหมือนกันค่ะ
ครั้งหนึ่ง
<laughs> แต่ก็เบื่อไงเบื่อไงแม่บอกว่าพ่อเขากินเหล้าไม่ค่อยสนใจลูกเต้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
โยมต้องกลับไปกราบโยมผู้ชาย โยมกลับไปกราบแล้วคืนนี้ กราบคืนนี้จะดูดีไหมเนี่ย จะทันเมาไหมเนี่ยหรือเมาก่อน
ตอนนี้ไม่เมาแล้วค่ะ
ตอนนี้
เขาไปออกเหล้าค่ะ
ไปออกเหล้า
ค่ะ
ไปอดเหล้า
อดละ
ไปอดเหล้า กรรมมันส่งผลมาว่าเขาอาฆาตโยม
ค่ะ
ถ้าชาติหน้ามีจริงจะขอไปเกิดไปจองเวรโยมอีก ถามว่าสามีใหม่โยมได้ลูกโยมไหม ได้นะ เขาได้ลูกโยมนะ สามีใหม่โยมอ่ะ เขาได้ลูกโยม แล้วก็พยายามที่จะช่วยลูกโยมจากอดีตชาติ แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าพอเปิดเข้าไปก็พังะแหละ โยม ขี้วันเดียวตั้งยังเหม็น <laughs> ใช่ไหมคะ แล้วขี้เป็นปีๆอ่ะ ขี้เยี่ยวอยู่ในนั้นเป็นปีๆ แล้วเชื้อโรคมันก็เข้าลูกตา ตามผิวหนังเขาเนี่ย ตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันเหมือนเป็นโรคผิวหนัง ตอนนี้เป็นไหม
เขาคันๆอยู่ค่ะคันตามตัวเขาค่ะ
อันนี้เป็นของจิตดวงเดิมที่ตายยังไงมาเกิดอย่างนั้นเลยโยม
ค่ะ
ตายยังไงแล้วเกิดอย่างนั้นเลย ตายแล้วเกิดเลย ตายแล้วเกิดเลยอย่างนี้มา3 ชาติแล้วนะ
แต่จะแก้ได้ไหมคะ
แก้ไม่ได้ กรรมแก้ไม่ได้ โยมอยากจะแก้ไขโยมมองเขาเวลาที่เขามีอารมณ์รุนแรงขึ้นมาโยมอธิษฐานว่าโยมเคยกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรเขาไว้ ตั้งแต่อดีตชาติขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยานว่าชาตินี้เขามาเป็นลูกอย่าจองเวร
ค่ะ
อย่ากล่าวคำว่าขอโหติกรรมนะ
ค่ะ
ขอโหติกรรมกับลูกไม่ได้ นอกจากลูกจะขอโหติกรรมกับแม่ได้
จะจองเวรใช่ไหมคะ
อย่าจองเวร
ค่ะ
นึกในใจไว้ว่าอย่าจองเวร
ค่ะ
ก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
โยมทำอาชีพอะไรอะ
ทำงานค่ะรับจ้างทำงานค่ะ
สามี
สามีเป็นช่างซ่อมบำรุงค่ะ
ซ่อมอะไรอะ ซ่อม
ซ่อมบำรุงช่างไฟค่ะ
อาชีพพูดได้ไหม
ได้ค่ะ
โยมขโมยตังค์เขาบ่อยไหม
ขโมยตังค์ใครคะ
สามี
ไม่เคยขโมยนะแต่ก็หยิบก็บอกเขาอย่างนี้ค่ะคุณ <laughs> หยิบก็บอกเขาทีละ100 200อะไรอย่างนี้ค่ะ
หยิบมาแล้วมาเลี้ยงลูก
ค่ะ
ซื้อของเลี้ยงลูก เลี้ยงคนในครอบครัว
ค่ะ
อันนี้เป็นกรรมเนาะ เลิกทำ ไม่งั้นเงินก็ไม่พอใช้พอกินอยู่งี้ แผ่เมตตาให้อาชีพบ้าง ถ้าไม่แผ่เมตตาให้กับสัมมาอาชีพมันก็ไม่เหลือโยม
ค่ะ
นี่ถ้าใครเจ็บป่วยคนหนึ่งแทบจะไม่มีเหลือเลย
ค่ะ
ค่ะ